อันนี้ก็ ให้เครดิตเขาไว้นะครับ นะ เรามาดูนะครับลักษณะในการทดสอบนะครับในการติดไฟต่างๆของตัวน้ำยาแอร์ อาร์ สามสิบสอง นะครับ มาดูตัวแรกนะครับ เป็นไงครับอันนี้คือปล่อยออกมาแล้วโดนเปลวโดยตรง นะ นะครับ ลักษณะนี้อันนี้คือโดนเปลวไฟโดยตรงนะครับถึงจะมีการติดไฟ ต่อมาครับเป็นการ ทดสอบปล่อยน้ำยานะครับหรือทำให้มันรั่วนะครับในสถานที่ปิดและก็มีประกายไฟของระบบแมกเนติก นะครับ สังเกตนะครับจะมีประกายไฟ on off on off อยู่นะครับ นะ ผลของการทดสอบคือไม่ติดไฟนะครับ ไม่ติดไฟ เพิ่มปริมาณนะครับน้ำยาลงไปก็ยังไม่ติดไฟอยู่นะครับตัวนี้ ครับ อันนี้เทสตัวเปล่าไม่มีโหลดนะครับ ต่อมานะครับเป็นการเทสแบบผ่านโหลดนะครับโดยมีคอมเพรสเซอร์นะครับ สตาร์ทแล้วก็ stop อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ติดไฟ นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบฟอกอากาศของของบริษัทเขานะนะครับระบบ เอ พี Filter นะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะมีประจุนะครับประกายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ มีการปล่อยนะครับน้ำยาออกมานะครับในลักษณะที่เป็นการระเหย นะครับ ครับ ก็ยังไม่ติดไฟ นะครับ อ่ะนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ในการทำงานในการทดสอบนะครับ แต่เราจะเจอปัญหาที่เป็นคำถามกับช่างบ่อยๆว่าพี่ ทำไมติดแอร์ไปแล้วบางทีเจอแอร์ไฟไหม้ก็จะย้อนกลับมาอีกเหมือนคำถามที่ป๋าถามว่า ติดเครื่องชาร์จของรถไฟฟ้าแล้วทำไมไฟไหม้ เหมือนกันครับ แต่อันนี้ที่เจอบ่อยๆนะหนึ่งเลยครับสายหลวม สาย neutral หลวมสาย main หลวมที่ต่อนะครับเพราะแอร์บางบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย นะครับเขา ใช้ระบบนะครับต่อสายเมนเข้ามาด้านในนะครับนะแต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกแอร์เกาหลีแอร์ ญี่ปุ่นนะครับแอร์จีนอย่างเงี้ยมันจะเป็นสายเมนต่อด้านนอกนะครับลักษณะนี้ส่วนใหญ่ที่เจอนะที่บอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ย แอร์เนี่ยจะเจอกับระบบไฟฟ้าซะส่วนใหญ่ นะครับ ตัวแอร์เองนะครับตัว ลักษณะมันเองเนี่ยจะไม่มีการติดไฟนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมผมไม่แน่ใจนะตั้งแต่ปี สี่สาม เขาเปลี่ยนตัวข้อกฎหมายหรือยังนะครับตั้งแต่อาคารชุดเกินแปดชั้นเนี่ยนะครับการติดตั้งแอร์น้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับต้องมีการติดตั้งตัวชุด นะครับเครื่องเครื่องดับเพลิงแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็บังคับใช้อยู่แล้วนะครับอาคารชุด เกินแปดชั้นไงเขามีชุดระบบดับเพลิงอยู่แล้วพวกไฟอะลาร์มมีอยู่แล้วนะครับก็จะ ในลักษณะนี้ แต่ถ้าสังเกตเห็นง่ายๆครับตัวน้ำยาแอร์เนี่ยมันรั่วก็จริงเห็นไหมครับถ้าไม่มีเปลวไฟมาสัมผัสมันโดยตรงแอร์ติดไฟไหมครับไม่ติดนะก็ปลอดภัยนะครับไว้ใจได้นะเผื่อบางทีใครไปเจออยู่บ้านนะครับกลัวอุ๊ยแอร์บ้านฉันรั่วนะครับแอร์ห้องผมรั่ว นะกลัวมันติดไฟลักษณะนี้ นะครับ อ่ะ ถามก่อนใครสั่งข้าวยกมือหน่อยดิ โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาใครเอาไปกินเอง หรือห่อมาเอง ห่อมาเองหนึ่งแสดงว่ามีประสบการณ์ <laughs> ใครเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกบ้าง โอ้ เดี๋ยวแนะนำนะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นไปได้เนี่ยสั่งข้าวนะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องไปต่อคิวอยู่นู่น นะมันก็จะมีเลยไปอีกตรงโรงเรียนก็จะมีนะครับปากซอยก็มีนะหรือจะเข้าเมืองก็ได้นะครับข้างในนะครับ
อีกนาน
ประมาณสิบกว่าโลถึงไหมประมาณสิบโล ไปกลับก็ยี่สิบนะครับก็นั่นเอา เนาะอ่ะแต่โชคดีนะครับรู้สึกอาทิตย์นี้จะมีแต่ของเราเรียนนะครับไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีไปต่อยตีกับใครนะครับเพื่อจะได้กินข้าวนะ เคยเรียนสามคอร์ส นะครับมีเรียนนี่เรียนห้องข้างบนนะครับนะมีโฟล์คลิฟต์โอ้ กว่าจะได้กินข้าวนะครับแล้วร้านมีร้านเดียว นะ ก็ประมาณนี้นะครับช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาเริ่ม นะครับเกี่ยวกับงานติดตั้งแล้วนะครับนะเราจะมาดูเรื่องงานติดตั้งลักษณะของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับแบบคร่าวๆนะครับนะอย่างที่บอก อยากจะเน้นนะครับ เรื่องของตัวตู้ตัวนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีทฤษฎีของเครื่องปรับอากาศมาด้วยไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วใส่กันเลยนะครับ นะครับอ่ะโอเคมีใครมีข้อสงสัยไหมครับเรื่องของการติดไฟการเติมน้ำยาการใช้น้ำยานะครับของเครื่องปรับอากาศ มีไหมครับถ้าไม่มี อ่ะ
นิดนึงครับ อย่างเรื่องเรื่องไออุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันระหว่างเอ่อยี่สิบสอง กับ สามสิบสอง เนี่ย เอ่อโอเคไอตัวเกจเนี่ยเราเราควรจะแยกกันเนื่องจากเอ่อตัวน้ำมันคอม
ใช่
นะครับ ทีนี้อ่ามันจะมีอีกตัวอย่างตัว
vacuum
ตัว vacuum เนี่ยครับ
อ่า vacuum จริงๆก็ควรจะใส่ตัวเป็นกันกลับไว้ก็ดี นะครับอ่าแต่ว่าถ้าไม่มี
ในกรณีที่เราใส่น้ำมัน
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไม่ต้อง บางบางท่านก็ไม่ต้องแต่ข้อพึงระวังคืออย่าให้ เอาง่ายๆอย่าไปเตะปลั๊ก แต่พูดพูดเราสับบ้านๆเลยคืออย่าไปเตะปลั๊กเพราะไม่งั้นมันจะดูด เออมันเป็นสุญญากาศแล้วมันจะดูดน้ำมันเข้าไปด้วยนะครับก็ระวังให้ดีก็ซื้อตัวกันกลับมาใส่ก็จบนะครับไม่มีปัญหาแค่นั้น ส่วน taper ในการบาน flare มันมันองศามันห่างกันนิดเดียว ระดับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลอย่างเงี้ย ศูนย์จุดสอง มิลลักษณะนี้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อ่ะมีใครมีข้อสงสัยไหมครับ
Pressure เท่าไหร่
pressure pressure ไม่ตายตัวครับเพราะว่าถ้าอย่าง สามสิบสอง เนี่ย pressure ของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิณตอนนั้น อ่ามันจะขึ้นอยู่อุณหภูมิณตอนนั้นแต่ถ้าเป็น ยี่สิบสอง เนี่ยมันจะค่อนข้างคงที่ตายตัวก็จะคุ้นๆกันก็ หกสิบห้า ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นะครับแต่ถ้าเป็น สามสิบสอง เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลักษณะนี้นะครับอ่าแล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันจะมีแอร์อยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ pressure มันจะสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับ อ่ายี่ห้อ Panasonic นั้นแรงดันในระบบจะค่อนข้างสูงนะครับ อ่าแอร์ เก้าพัน มันผมเคยผมเคยไปตรวจซ่อมนะ เคยเจอเคยเจอสูงสุดเนี่ยให้ให้กระแสมันได้เนี่ยเกือบประมาณเกือบร้อยปอนด์เกือบร้อย พี เอส ไอ นะครับ ลักษณะนี้อ่ะมีใครมีข้อสงสัยไหมครับ มีไหมเรื่องเครื่องปรับอากาศคุยได้ครับไม่ต้องเสียพักนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกที สัก เที่ยงสี่สิบห้าแล้วกัน